ได้มาแชร์ประสบการณ์ในการแบบเออเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนใกล้ตัวนะคะแบบหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเนาะน้องเอิร์ก
ค่ะพี่นัทดีใจที่อยู่ในซีกับคนสวย ไม่ได้อยู่ซีไข่ต้มแล้ว
<laughs>
ก็ดีค่ะที่จะได้หันมาดูแลตัวเองนะคะ แบบว่าไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ แบบว่าให้ชีวิตที่ลงตัวมากขึ้น
แต่ละคนมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะกับเดี๋ยวเนี้ยอะไรเงี้ยแบบทั้งการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
คืออย่างหนูเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ถนัดออกกำลังกาย แต่ว่าก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงแต่ว่าเราก็เราก็มีแบบว่าการแบบว่าหันมาคุมแคลอรี่ในการกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนออกกำลังกายอาจจะเป็นส่วนน้อยนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
ใช่
ส่วนของแนนก็คือเอ่อนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายให้เป็นสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนั้นตอนนี้ก็อินกับการออกกำลังกายมากนะคะเพราะรู้สึกว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเอาจริงๆตัวนาก็รู้สึกว่าก้าวเริ่มง่ายๆเล็กๆเลยค่ะ คือเริ่มจากเดินหลังกินอาหารก็ได้นะคะเผื่อใครที่แบบเอออยากจะลดน้ำหนัก เริ่มจากการเดินหลังกินเนี่ยวันละห้านาทีก็พอ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มไปเนี่ยนะบอกเลยว่าก้าวเล็กๆจะไปสู่เป้าที่เราตั้งเอาไว้
บางคนจะแบบว่าไม่กล้าลดน้ำหนักหรือแบบทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแชร์ไหมว่าแบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเขาต้องลดอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นอะไรบ้าง
โอ้ ถ้าของนัทคือจุดที่ป่วยเพราะนั้นรู้สึกว่าเออวันวันที่เราป่วยอ่ะมีเงินเยอะเท่าไหร่มันเหมือนแบบเอาที่เราทำงานมาเอาหาเงินมาเพื่อแบบไปรักษาตัวเองแต่ถ้าเราดูแลตัวเองให้แบบแข็งแรงไว้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยค่ะเงินที่เราหามาเราจะได้ไปใช้หาความสุขไม่ต้องเอามาใช้ในการรักษาตัวเองนั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก
เออ
จริงหนูว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะแบบว่ามีจุดที่ติ๊งได้เองเนาะแบบว่าพอเราเริ่ม
อืม
โตไปเรื่อยเราอยากจะมีจุดที่แบบว่าอยากอยู่ไปนานๆกว่าเดิม <laughs> ไม่อยากรีบไม่อยากรีบตุ๊บไปไหน เราจะแบบว่าเออเราเริ่มทีละนิดไหมเราแบบว่าจากกินข้าวสองจานเป็นหนึ่งจานครึ่ง
<laughs>
จากหนึ่งจานครึ่งเป็นหนึ่งจานดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเราจะแบบค่อยๆเริ่มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆนะว่าเออเหมือนแค่หันมาดูแลตัวเองแล้วก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มทำได้เลย
อืม
ฝากนิดนึงค่ะ กับงานนี้
ได้ค่ะก็น้องเอิร์กเลยดีกว่าฝากงานนี้
คือหนูคิดว่าการที่เราจะแบบว่า เริ่มอะไรสักอย่างเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องรีบเนาะไม่จำเป็นต้องเร่งรัดให้มันแบบ ภายในเดือนเดียวหรือภายในแบบว่าอาทิตย์เดียวหนูอยากให้แบบว่าค่อยๆ ไปเรื่อยๆใช้เวลากับมันแบบว่าไม่ต้องไปเร่งรัดให้มันภายในวันนี้หรือภายในพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบว่า ค่อยๆตั้งเป้าแล้วก็ ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้าง แล้วก็แบบว่าปล่อยให้มัน flow ไปตามระยะของมันแบบ ไม่ต้องกดดันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอย่างงั้นมันจะได้ผลมากกว่าใช่ค่ะ
อืม ใช่แล้วนะก็ชอบคอนเซปต์ของงานนะคะ ชีวิตที่เบากว่า เพราะหลายคนพอแบบเฮ้ยฉันอยากดูแลรูปร่างจะเครียดจะกดดันแล้ว แต่ว่าคอนเซปต์ของงานเนี้ยทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตที่เบากว่าคือชีวิตที่สบายจริง ๆ ดังนั้นไม่ว่าจะมีเป้าหมายอะไรเนี่ย ให้ควบคู่ไปกับความสบายกายสบายใจจะได้ไม่รู้สึกกดดันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เอิร์กค่ะขออนุญาตชม
ค่ะ
สวยมาก กี่กิโลคะพี่
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือตอนเนี้ยสี่สิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้
ลงมาสี่สิบกว่าโลแล้ว
ภายในภายใน
ภายใน
เอ่อจะเกือบจะสี่เดือน ใช่แต่คือมันมันไม่ได้ลดแบบเร่งเร่งนะคะก็คืออาทิตย์หนึ่งก็ลดบางอาทิตย์ก็ลดแบบ โลหนึ่งสองโลอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มันก็แบบมาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าเราแบบไม่ได้เร่งกับมันก็คือในหนึ่งอาทิตย์ก็คือค่อยๆไปค่อยๆไป บางอาทิตย์อย่างที่มี week ที่แบบว่าไปซ้อมคอนเสิร์ตที่เราเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะคะก็จะแบบว่า week นั้นก็จะลดเยอะหน่อยเพราะเราออกกำลังกายเยอะมากเราซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง week ไหนที่แบบว่าเราแค่ควบคุมแคลอรี่เรากินอ่าทานผักทานผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าสองโลสามโลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเก็บ ตรงนั้นไปเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปเครียดไม่ได้ไปกดดันกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างอย่างสี่สิบโลตอนนี้เราพอใจไหมคะพี่เพิร์ล
จริงๆอ่ะหนูอ่ะ อย่างที่บอกว่าแผนระยะยาวหนูอยากให้เอ่อกลับไปตั้งเป้าให้เท่าที่ตัวเองเคยทำไว้ได้ก็คือช่วงประมาณ แปดสิบ ใช่แต่ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ก็ไม่กดดันตัวเองมากดีกว่าใช่ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยที่สุดในจุดไหนคือตอนตอนลดนี่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดเลย
คือตอนแรกอะคิดว่ามันจะเดือดกว่านี้คิดว่ามันจะยากกว่านี้แล้วก็ พอได้ทำจริงอ่ะมันไม่ยากเหมือนที่คิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ทรมานนะคะมันก็คือเราก็ยังได้กินอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ยัง กินอาหารอร่อยอยู่ คือทุกอย่างที่เรากินอ่ะมันยังอร่อยเหมือนเดิมแต่แค่ว่า เรารู้สึกว่า มันมันมันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้วอะค่ะอย่างที่บอกว่าแบบ พอมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนอะเราก็จะแบบ มีมันมีมันมีความคิดในตัวเองว่าแบบว่า เราจะกลับไปกินเหมือนเดิมจริงเหรอเรามาเรามาแบบเราเราก้าวมาครึ่งทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> โซจูจะผิดนิดนึงเราแบบเราก้าวมาครึ่งทางแล้วนะเราจะกลับไปอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบมีความคิดที่แบบว่าคอย support ตัวเองอยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเราลงรูปหรือลงคลิปอย่างเช่นแบบทริปลอนดอนล่าสุดเนาะ หนูก็จะกลับมาลงคลิปเต็มตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็มาคอมเมนต์แบบ support กันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ่านแล้วหนูก็แบบ
มีกำลังใจ
เออมีกำลังใจในการไปต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างจุดไหนที่รู้สึกว่าต้องลดและไม่ไหวแล้วแบบว่าเออเพราะอะไร
ช่วงที่แบบว่านอน แล้วชอบกรนอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยหนูเวลาขึ้นเครื่องบินกับพี่นัทเนี่ยนั่ง business จะเกรงใจจะไม่กล้านอนมากหนูจะนั่งข้างพี่นัทตลอดพี่นัทจะรู้
คือชีจะไม่หลับเลยเพราะว่าเพราะว่าชีกลัวแบบรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะน้องเป็นคนขี้เกรงใจมาก
เพราะกลัวกรน ใช่
แล้วพอน้องน้ำหนักเยอะเนี่ยเวลาน้องหลับก็จะมีแบบเสียงดังนิดนึง
กรนแบบไม่รู้ตัว
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าไม่กล้านอนเลยอืม
แต่ล่าสุดที่บินไปลอนดอนกับพี่นัทก็คือพี่นัทมาบอกทีหลัง
หลับแป๊ดชีหลับสะบัดไม่มีเสียงอะไรแล้วอืม
ไม่กรนแล้ว แล้วก็เลยแบบ คือมันแบบมันเหมือนเราสำเร็จในใจลึกๆว่าพี่นัทมาบอกตอนถึงที่นู้นว่าแบบว่า แกไม่กลนแล้วนะรอบล่าสุดรู้ตัวไหมเนี่ยว่าไม่กลนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจริงเหรอคือแอบจะร้องไห้ในใจนะว่าแบบว่า แค่เรื่องกลหนูก็จะร้องไห้แล้วอะว่าแบบเออมันสำเร็จไปหนึ่งอย่างอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างอย่างนั้นตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเอ้ยมันดีขึ้นไหมสุขภาพหรืออะไรต่าง
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนที่เพื่อนๆทักก็คือแบบว่า จะพูดว่าตอนดีก็ไม่ได้นะเพราะเห็นเหงื่อออกแต่จริงๆอะตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยหนูไม่ขี้ร้อนเท่าเดิมแล้ว
อ๋อ
แล้วหนูก็เริ่มไปขี้หนาวมากขึ้นตอนที่ไปลอนดอนก็คือหนูหนาวมากจากปกติ
จากปกติชีไม่เคยหนาว
ไม่หนา
ไม่
เลย
ว
อ่าอ่าอ่า
เคยหนาวเลยปกติหนูแบบว่า
เราสู้
ใส่ใส่เดี่ยวอยู่ลอนดอนอากาศติดลบได้อะไรอย่างเงี้ยหนูหนาวกระดูกสั่นเลยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออตัวเองเริ่มแบบ
อ่า
กลับมาเหมือนคนปกติแล้วเนาะ
ๆแล้ว
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่คนรอบข้างเป็นไงสวยสวยฉ่ำขนาดนี้
อ่ะพี่นัทชมน้องยังไงบ้าง
ส่วนตัวคือดีใจกับน้องเอิร์กนะคะ กับสิ่งที่น้องทำมาเนาะว่าแบบเออเห็นน้องสุขภาพดีขึ้นนัทก็ดีใจ เพราะว่าเตือนตลอดเลยว่าแบบเออพวกเราเป็นห่วงนะกลัวแบบน้องหลับแล้วไม่ตื่น จริงๆเลยพี่เพราะว่าแบบน้องสามารถหลับทุกที่ได้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแต่พอน้องตอนเนี้ยหันมาใส่ใจสุขภาพขึ้นมันก็แบบดีใจกับน้องอะไรเงี้ยค่ะจะได้มีให้หวีไปนานๆ
ใช่
<laughs>
แล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบพี่นัทหรือเพื่อนรอบตัวหนูแบบเซอร์ไพรส์ก็คือเวลาเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบว่าเริ่มแบบมีการแบบดูแคลอาหาร
อ๋อ
เริ่มแบบว่าดูหลัง
เริ่มละเอียดมากขึ้นว่าอะไรเออ
ใช่แล้วแบบนับแคลว่าแบบเออถ้าเรากินแคลเท่านี้วันนี้จะมีแคลเท่าไหร่คือพี่นัทก็คือตกใจว่าแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไร
เออ
อันนี้คือจริงจังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบพี่นัทมันต้องซีเรียสเราต้องห้ามกินเกินแคลเท่านี้นะอะไรเงี้ยใช่ค่ะดูเป็นจริงจังถึงขั้นนั้นเลย
อย่างเครื่องปรุงถ้ามีการเปลี่ยนเป็นไปไหม
ไม่คือหนูอ่ะจะแบบพยายามไม่กินอะไรที่ปรุงเลยหนูจะกินแบบผลไม้แทนหรือว่าถ้าโยเกิร์ตก็จะโยเกิร์ตที่แบบว่าอ่ะอันนี้มีแคลเท่าไหร่ใช่ค่ะก็จะแบบเป็นเรื่องกินก็คือกลายเป็นจริงจังไปเลย
อย่างรายการอีทมาลุกด้วยนะคะต้องเราต้องปรับโฉมไหมหรือว่าต้องปรับ
อีมารู้ไม่ปรับค่ะเป็นเชียร์ให้แขกกินแทน
ให้เป็นเรื่องของแขก
พูดให้แขกไปเลย เราเน้นพูดคุยเป็นพอดแคสต์ไปเลยใช่ค่ะ
คุณนัทขออนุญาตถาม
ค่ะ
เรื่องแต่งงาน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอัปเดต plan ให้ฟัง
คือปีนี้แต่งทั้งพี่ทั้งน้องเลย
อุ้
อุ้ยใครก่อ่
ใช
ย
นใครก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องแต่งก่อนเดี๋ยวน้องแนนแต่งแต่งตอนมีนานี้
แรงมาก
มีนาค่ะ
แล้วค่ะแล้วส่วนตัวนัทเองก็กับพี่กายก็จะแต่งตอนสิ้นปี ใช่ค่ะปีนี้ทางบ้านขายออกหมดแล้วค่ะ
ขายออกนะคะ
ค่ะ
แล้วกับพี่กายคือเราเราชินกับชีวิตแบบนี้ไหมฮะกับไก่กับต้นไม้
ตอนแรกก็ไม่ชินเพราะนัทเป็นแบบปังมากคือนัทเนาะนัทก็ต้องอยู่ในความแบบว่าทุกอย่างคือประดิษฐ์ขึ้น make ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราชอบความปังมากแต่ว่าล่าสุดคือพี่กายชวนไปเดทกอดต้นไม้ฉันก็งงมากกอดต้นไม้แล้วไม่ได้กอดแป๊บเดียวนะคะกอดสามสิบนาที
เออ อ๋อ
หนูจะไปยืนกอดตอนแรกหนูก็ขำว่าแบบเฮ้ย
ทำไม
กอดนี่สักพักจะมีนางไม้ออกมาไหมแต่สรุปว่าอ๋อมันสงบมาก
เออ
แล้วเพิ่งรู้ว่าธรรมชาติมันเย็นมันสบายตอนเนี้ยชีวิตนั้นก็หลายคนแฟนคลับก็ตกใจกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปแต่ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆเราก็รู้สึกว่าชีวิตเบาขึ้น
เออ
สุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเหมือนเป็นคนที่ใส่ใจแต่งานชีวิตนั้นมีแค่งานกับเงินแล้วก็งานแต่ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าเงินก็ยังสำคัญแต่อยู่อันดับท้ายๆเลยเพราะว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยต้องมาก่อนสุขภาพมาก่อนค่ะ
เขาชินค่ะแต่เพื่อนก็ต้องชินให้ได้
เออ
เพราะว่าล่าสุดไปลอนดอนค่ะเขาไปดินเนอร์กันสองคน
เออ
ลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่ามีโจรเยอะเนาะ
เออ
เขาไปดินเนอร์กันห่างจากที่พักประมาณกี่กิโลนะ
คือถ้าเดินก็ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
เขาเลือกที่จะเดินกลับที่พักค่ะ
คือถ้านั่งรถสิบนาทีแต่เดินชั่วโมงครึ่งอืม
เดินกลับที่พักตอนเที่ยงคืน
เจออะไรไหม
น่าจะเจอสักทีค่ะ ให้มันเก็บสักที
แล้วแล้วเพราะอะไรตัวผู้ชายคนนี้ครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะฝากชีวิตกับเขา
โอ้เพราะว่าเขาไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นที่เคยเข้ามาเลยค่ะแบบหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามาเวลาผู้ชายเข้ามาหานัทเนี่ยในจุดที่นัทแบบเริ่มประสบความสำเร็จเนาะแบบเข้ามาเพราะชื่อเสียงหรือเปล่าเข้ามาเพราะเงินทองหรือเปล่าแต่ระยะเวลาสามปีที่คบกันเขาพิสูจน์แล้วว่าแบบเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องตรงนั้นเลยเขามีแค่เข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจที่นัทขาดไปคือมีแต่ความสบายใจก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละต้องแต่งงานแล้วอยากเปลี่ยนสถานะชีวิตละค่ะ
จริง ถ้าพูดในมุมที่หนูเห็นนะ คือ เขาอยู่แล้วเขาเหมือนแบบ เย็นๆอ่ะ แบบ
เย็นเย็น
ไม่รู้เหมือนคนเวลาอยู่กับพระอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่แล้วเขาแบบนิ่งๆเย็นๆพากันแบบ อารมณ์ดีๆอะไรแบบนี้ค่ะ คือพี่ต้องเคยต้องเห็นนะมันเป็นแบบว่า นั่งไฟลอนดอนแบบสิบกว่าชั่วโมงเขาก็แบบว่านั่งคุยกันสิบชั่วโมง
อ่ะ
โดยที่หัวข้อก็คือ ไม่ซ้ำ
ไป
คนคนมันต้องแบบว่าคิดกันจริงๆมันถึงจะคุยกันเป็นสิบชั่วโมงได้พี่เข้าใจไหมคะถ้าขาไปขากลับ
เออ
โดยที่ไม่หยุดพูดเลย
เออ
ซึ่งบางทีเราก็อยากสงสัยว่า หัวข้ออะไร อันนี้สำคัญไหม
เออ
เราช่วยโลกอะไรได้บ้างไหม
เอออ่ะ
คือ ก็น่าจะบอกกันจริงๆแล้วค่ะ
อ่ะสุดท้ายแนนแนนถึงพี่หน่อย
ค่ะ
แบบเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วพี่เรา
อ๋อ ก็ดีใจกับพี่นัทอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เห็นแบบว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าพี่กายก็คือน่ารักกับพี่นัทโดยตลอด ไม่ว่าจะแบบมุมไหนๆ ไม่ว่าจะออกกล้องไม่ออกกล้องคือเขาเสมอต้นเสมอปลายตลอดเลย
เออ
ก็เลยฝากฝังได้อยู่แล้วแบบว่าพี่เรารอดแน่นอน
เออ
แล้วพี่นัทนะคะมีอะไรถึงน้องสาวไหมน้องสาว
เออ
โอ้ยพูดแล้วร้องไห้อ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ตกใจเพราะว่าน้องจะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเพราะนั้นอะเลี้ยงแนนมาตลอดเนาะเพราะครอบครัวเราก็สู้ชีวิตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบวันหนึ่งที่แบบน้องจะแบบเอ้ยไม่ใช่น้องสาวเราแล้วแต่ไปเป็นแบบภรรยาเป็นแม่คนเพราะปีนี้แนนก็ตั้งใจจะแบบมีน้องเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องเราโตมากแล้วจริงๆก็ถึงเวลาที่นะต้องเข้าใจว่าน้องโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ดีใจกับน้องทุกก้าวค่ะอืมรอรอมีหลานเพราะสมบัติที่หามาก็ต้องไปตกที่หลานนี่แหละอืม
เออใส่ซองจุกๆไปแปดหลัก
อ่า
<laughs> รอติดตามคอนเทนต์ได้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ